เยี่ยมค่ะอย่าลื
มี มีอะไรมาเคลียร์อีกครูรัฐ
มกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผัวเมียและเหใจด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแต่ละเช้านี่
ทำไมเหรอ
คุณลุกขึ้นมาทุกเช้าเลย มาสวัสดีตอนเช้าแล้วก็ไปใส่บาตรทุกเช้าเลยอันนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ความสม่ำเสมอไง
ความสม่ำเสมอก็คือ
ความมีวินัยไง
วินัยตนเองเขาบอกว่าคนที่
ใช่
สำเร็จนะไม่ใช่มีแต่คนเก่งนะ
อืมใช่ใช่
คนเก่งอาจทำให้เริ่มต้นได้เร็วแต่คนมีวินัยสิคือสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเส้นชัย
ใช่
นะคะวินัยคืออะไร
อืม วินัยก็คือความ
ทำสม่ำเสมอ
อะไรล่ะ ทำสม่ำเสมอนะครับเป็น
อย่างเช่นเราไม่อยากลุกเลยตอนเช้าเราก็ต้องลุก
ก็ต้องลุกเพราะเรามีวินัยในการลุกให้ตรงเวลา
ใช่
ทำไมถึง ลุกให้ตรงเวลาเพราะเรามีเป้าหมายนะ
มีภารกิจจะต้องทำ
มีภารกิจที่ต้องทำเพราะฉะนั้น การทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีวินัยเนี่ยยากที่
ล้มเหลว
จะสำเร็จไม่บางทีมันยากที่จะสำเร็จเนาะไม่
ใช่ สำเร็จ แต่คนเก่งนี่เขาเริ่มต้นได้เร็วแต่คนมีวินัยจะทำไปเรื่อยๆ
ทีนี้
นะครับ
ทีนี้คนเก่งบวกมีวินัยเนี่ยจะไปเร็วมากนะ
ไปเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามีแต่วินัยเราต้องเก่งด้วย
อ่า ใช่ตอนนี้คือวินัยเยอะ <laughs> ถามว่าเก่งไหมก็ยังไม่รู้นะ
นาย วินัยเยอะนี่คือนายวินัยนี่วินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำถึงแม้ว่าไม่มีใครเห็นแล้วก็วินัยคือการลงมือทำซ้ำๆจนกลายเป็นความชำนาญ
นะครับ อืม
วินัยคือการลุกขึ้นในวันที่ไม่อยากลุกอย่างเช่นนี่เราตั้งเป้าหมายว่า
อืม
เราจะลดหุ่นให้หุ่นสวยเช้งเลย
ต้อง มีวินัยในการกิน
วินัยในการ กินตอนนี้มีหรือยัง
<laughs> นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สเปะสปะอยู่
นะไปเจอร้านกาแฟอร่อยก็กินอีกแล้วไปเจอขนมอร่อยก็กินก็คือมีวินัยในการกินวินัยในที่นี้ก็คือเคยกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นเหรอ
มาว่า ไม่ใช่อย่างเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะ
ลด
รวย
อ่า
จากการทำ YouTube
อ่า
เราก็ต้องมีวินัยในการทำ ว่า ทำสม่ำเสมอไม่ใช่ทำคลิปเดียวแล้วอีกปีหนึ่งมาลงไม่มาลงอีกอย่างนี้ต้องทำสม่ำเสมอทำเป็นประจำถึงแม้ว่าเราไม่อยากทำเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำเพราะว่าเรามีวินัยในการทำเพื่อจะไปสู่เป้าหมายอย่างนี้อยากหุ่นสวยนี่บอกว่า
เลิก อ๋อ อืม
ต้องมีวินัยในการรับประทานอาหารของหวานของอะไรไม่ต้องอะไรเราต้องมีวินัยมีวินัยในการออกกำลังกายนี่ไม่ได้เลย
อ่า สรุปนะครับ เป้าหมาย ที่จะไปให้ถึงก็คือมีวินัยนะครับถ้าบินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแต่วินัยคุณต้องมีแล้วคุณจะถึงเป้าหมายนะครับ
ต้องมีใช่
เคลียร์ไหม
เคลียร์ต้องมีวินัย
โอเค
ความสำเร็จไม่ต้องให้พรสวรรค์มากแต่ใช้วินัยนำทางทุกอย่างวินัยสำคัญกว่าคนเก่งนะคะก็
อ่าโอเคครับ
วินัยสำคัญกว่าความเก่ง
อืมโอเค
นะคะโอเคสำคัญมาก
เก่งไม่มีวินัยก็
ค่ะ
ไม่ดีเนาะ